ประตูสวรรค์แสงแห่งการกลับบ้านของผู้ศรัทธาที่ที่ไม่มีน้ำตา ไม่มีการจากลา และไม่มีคำว่ากลัวอีกต่อไป เมื่อเท้าข้างหนึ่งก้าวผ่านซะอีเราะห์ได้สำเร็จ สิ่งแรกที่ผู้ศรัทธาจะเห็นก็คือแสง แสงที่ไม่แสบตาแต่อบอุ่นเหมือนอ้อมกอด และสิ่งแรกที่เขาจะได้ยินคือเสียงของมาลาอิกะฮ์กล่าวว่า อัสสลามุนอะลัยกุมบิมาเตาะตุม สันติจงมีแด่พวกเจ้า เพราะเจ้าคือผู้ที่บริสุทธิ์ เมื่อประตูแห่งญันนะห์ได้เปิดออก ในอัลกุรอานเขียนไว้ว่า จนกระทั่งเมื่อพวกเขามาถึง และประตูของสวนสวรรค์ถูกเปิดออก และบรรดามาลาอิกะฮ์กล่าวว่า สลามจงมีแด่พวกเจ้า เข้าสู่สวนสวรรค์นี้ด้วยความสงบ และสิ่งที่พวกเจ้ากระทำ ผู้ศรัทธาจะก้าวเข้าสู่ที่ที่ทุกความเหนื่อยล้าถูกลืม ที่ซึ่งไม่มีแสงแดด ไม่มีหนาว ไม่มีหิว ไม่มีความกลัว และทุกสิ่งจะตอบสนองเพียงด้วยคำคำเดียว แค่พูดคำว่าจงเป็น แล้วมันก็จะเป็น สวรรค์ไม่ได้มีเพียงแค่กลิ่นหอมและทองคำ แต่มันมีการได้พบอัลลอฮ์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า เมื่อชาวสวรรค์ได้เข้าสู่สวนสวรรค์แล้ว อัลลอฮ์จะตรัสถามว่า พวกเจ้าต้องการสิ่งใดอีกไหม พวกเขาจะตอบว่า พระองค์ทรงประทานทุกอย่างแก่เราแล้ว พระองค์จะทรงเปิดผ้าคลุมแห่งพระพักตร์ของพระองค์ และไม่มีสิ่งใดงดงามไปกว่านั้นอีก แสงนั้นไม่ใช่แสงของดวงดาว แต่คือแสงแห่งการได้เห็นพระองค์ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ที่สุด ในสวนสวรรค์ไม่ได้มีคำว่าเวลา ในอัลกุรอานเขียนว่า สำหรับพวกเขาจะมีสิ่งที่วิญญาณต้องการ และดวงตาเพลิดเพลินกับสิ่งนั้น และพวกเขาจะอยู่ที่นั่นตลอดกาล ทุกสิ่งจะถูกตอบด้วยความสมบูรณ์ ไม่มีใครแก่งแย่ง ไม่มีใครเศร้า ทุกคำพูด คือคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์ และทุกลมหายใจคือเสียงแห่งความสุขที่ไม่มีวันสิ้นสุด แต่สิ่งที่งดงามที่สุดในญันนะห์ไม่ใช่สิ่งปลูกสร้าง แต่การที่อยู่ร่วมกับคนที่รักเรา รักเพื่ออัลลอฮ์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า คนหนึ่งจะถามหาคนที่เขารักในสวรรค์ แล้วอัลลอฮ์จะทรงรวมพวกเขาไว้ด้วยกัน เพราะความรักนั้นเกิดขึ้นเพื่อพระองค์ ไม่มีการพลาก ไม่มีการลืม ทุกการจากลาในดุนยาจะกลายเป็นการพบกันอีกครั้งในโลกที่นิรันดร์ สำหรับผู้ที่ยังอยู่ในดุนยา จงอย่าท้อ จงอย่าหมดหวัง เพราะทุกการสูญเสียคือการเข้าใกล้บ้านหลังสุดท้าย และทุกน้ำตาของศรัทธาจะกลายเป็นไข่มุกแห่งรางวัลในญันนะห์ จากอัลกุรอานเขียนไว้ว่า และพวกเขาจะกล่าวว่า อัลฮัมดุลิลละห์ ผู้ทรงลบความเศร้าหมองออกจากเรา แท้จริง พระเจ้าของเราทรงอภัยและทรงขอบคุณ ที่ปลายทางของทุกความอดทน คือประตูที่เปิดสู่สันติอันที่ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ อินชาอัลลอฮ์